สุรเกียรติ เทียนทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับ เป็นที่ทราบกันดีครับท่านประธานว่าประเทศเราเนี่ยกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายด้านเศรษฐกิจนะครับหลายๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งเราได้รับผลกระทบโดยตรงครับจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวนะครับรวมถึงสถานการณ์ความขัดแย้งต่างๆนะครับจากภายนอกทั่วโลกครับเช่นในยูเครนและในตะวันออกกลาง ส่งผลกระทบครับต่อกำลังซื้อนะครับโดยรวมของโลก และพฤติกรรมครับการเดินทางระหว่างประเทศเนี่ยก็เกิดการชะลอตัวลง อีกทั้งครับเรายังมีปัญหานะครับที่ปฏิเสธไม่ได้เรายังมีปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับปัญหาด้านความปลอดภัยที่กระทบต่อภาพลักษณ์ครับในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีน ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นตลาดหลักของประเทศนะครับทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวจีนครับเดินทางเข้ามาต่ำกว่านะครับที่คาดการไว้ในช่วงที่ผ่านมาครับท่านประธาน แต่หากเรามาดูตัวเลขรายได้ครับท่านประธาน อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเรานั้นนะครับมีรายได้เพิ่มสูงขึ้นครับ สามจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เกือบ สองหมื่น ล้านบาทครับท่านประธาน รายได้ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับไตรมาสสี่นะครับเรามีรายได้ หกแสนสองพัน ล้านบาท มาเป็น หกแสนสองหมื่น หนึ่งพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมฝากไว้นิดนึงครับท่านประธาน เมื่อกี้เห็น การ compare ตัวเลขแล้วเนี่ยครับผมว่าตรรกะที่ถูกต้องเนี่ยนะครับเราต้องเอาตัวตัวเลขไตรมาสที่เป็น high season ที่ติดกันมา compare กันแต่ถ้าเราเอาตัวเลขรายได้หรือนักท่องเที่ยวที่เป็น high season แล้วต่อด้วย low season ตัวเลขยังไงก็ลดครับ ซึ่งตัวเลขนี้ครับท่านประธานครับ มันสะท้อนให้เห็นอะไรครับ มันสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มครับของนักท่องเที่ยวในกลุ่มที่มีศักยภาพนะครับที่มีการใช้จ่ายสูงนั่นเองครับหรือที่เราเรียกว่ากลุ่ม High Spender ที่เพิ่มเพิ่มมากขึ้นครับอย่างชัดเจน จากปัจจัยดังกล่าวครับแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยสามารถปรับตัวนะครับและเตรียมความพร้อม ในการรองรับนักท่องเที่ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง ของพฤติกรรมการท่องเที่ยว ได้อย่างทันท่วงที ดังนั้นครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยนะครับจึงได้มีประกาศครับให้ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวและกีฬาครับ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง โดยได้มีการจัดกิจกรรมครับและอีเวนต์ระดับโลกนะครับตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเช่นเทศกาลดนตรีก็ดีศิลปะก็ดีอาหารก็ดีครับและถึงรวมถึงการแข่งขันกีฬานานาชาติด้วย เพื่อกระตุ้นครับแน่นอนกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับสร้างความโดดเด่นในเชิงภาพลักษณ์ให้กับประเทศยกตัวอย่างเช่นครับงานมหาสงกรานต์นะครับ World Water Festival ที่ผ่านมาเราใช้งบประมาณไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบสามล้านบาทนะครับเราสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน ทำให้มีเงินสะพัดครับในระบบถึง สี่พันเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท ด้านกีฬาครับท่านประธานก็ไม่แพ้กันนะครับเรากำลังจะมีการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งรายการครับในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งจะมาจัดที่ไทยเร็วๆนี้นะครับผมดูตามข่าวเองก็น่าจะเป็นเดือนสิงหาคม นั่นเป็นส่วนหนึ่งครับที่แสดงให้เห็นว่า ไทยเราครับพร้อมเข้าสู่การเป็นศูนย์กลาง การจัดอีเวนต์ระดับโลกแล้วครับ ท่านประธานครับการยกระดับความปลอดภัยเนี่ยให้กับนักท่องเที่ยวก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับของการส่งเสริมการท่องเที่ยว ยิ่งเรามีข่าวเรื่องความปลอดภัยนะครับเราควรจะต้องมาดูในส่วนนี้ การติดตั้ง ซี ซี ที วี ครับในเมืองหลักของการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็ถือเป็นนกลไกอันหนึ่งนะครับที่จะช่วยได้นะครับจะช่วยเฝ้าระวังลดความเสี่ยงของการก่ออาชญากรรม มีผลวิจัยครับว่าการติดตั้ง ซี ซี ที วี เท่านั้นเนี่ยนะครับสามารถลดอาชญากรรมได้ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยนะครับการติดตั้ง ซี ซี ที วี จึงเป็นส่วนหนึ่งครับที่อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดความมั่นใจไว้วางใจ และส่งผลโดยตรงครับต่อภาพลักษณ์ของประเทศนะครับในฐานะที่เราเป็น ประเทศที่เป็นมิตรและก็ปลอดภัยในการท่องเที่ยวครับท่านประธาน การขยายตลาดครับของนักท่องเที่ยวใหม่เนี่ยนะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งครับที่เราจะสร้างความมั่นคงนะครับทางด้านรายได้ให้เข้าสู่ประเทศ โดยมุ่งเน้นครับการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากภูมิภาคใหม่ๆนะครับอาทิเช่นตลาดยุโรปตะวันออกกลางอินเดียลาตินอเมริกาและก็แอฟริกาด้วยครับ เพื่อลดการพึ่งพาครับแน่นอนตลาดเดิมเพิ่มตลาดใหม่และที่สำคัญครับต้องเพิ่มความหลากหลายเข้าไปด้วย ซึ่งในปัจจุบันครับ Wellness Tourism เนี่ยนะครับของไทยเนี่ยตอนนี้เราติดอันดับอยู่เป็นอันดับที่ ยี่สิบสี่ นะครับรัฐบาลเนี่ยสามารถผลักดันให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของ Medical and Wellness Tourism เพื่อดึงดูดเลยครับดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่นั่นเองนะครับโดยเฉพาะนักโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มตะวันออกกลางนะครับแล้วก็ตลาดยุโรป แน่นอนครับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยมีกำลังซื้อนะครับแล้วก็นิยมใช้บริการท่องเที่ยวทางการแพทย์ด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ครับกำลังมีจำนวนมากขึ้นนะครับทุกๆปีอย่างต่อเนื่องครับท่านประธาน การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแบบมนุษย์สร้างนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่สำคัญเพื่อเพิ่มความหลากหลายครับและลดความแออัดนั่นเองนะครับ แหล่งท่องเที่ยวเดิมๆนะครับที่เราเคยมีกันอยู่นะครับทุกวันนี้เราก็เห็นว่าก็แออัดพอสมควรนะครับอย่างแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับโปรเจกต์สำคัญสำคัญเนี่ยนะครับก็เช่น Entertainment Complex ครับ ซึ่งเป็นก้าวใหญ่ครับที่สำคัญนะครับในการเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวแห่งเอเชีย Entertainment Complex ครับเป็นการดำเนินนโยบายมุ่งสู่การเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวนะครับเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ จะเกิดการ ลงทุนครับจากภาคเอกชนนะครับเกือบทั้งหมดครับท่านประธานโดยภาครัฐเนี่ยไม่ต้องใช้งบประมาณในการลงทุนโดยตรงนะครับทั้งนี้เนี่ยรัฐเนี่ยจึงจะมีบทบาทนะครับในการกำกับดูแลแล้วก็จัดเก็บรายได้ผ่านระบบภาษีที่เกี่ยวข้องครับ ถือเป็นแนวทางการสร้างเครื่องยนต์เศรษฐกิจใหม่ครับที่มีศักยภาพในการสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศนะครับแล้วก็เป็นชิ้นส่วนสำคัญครับ ที่จะช่วยลดผลกระทบของการท่องเที่ยวตามฤดูกาล นะครับด้วยเทศกาลและงานแสดงที่สร้างขึ้นนะครับโดยการลงทุนใหญ่นี้เอง การท่องเที่ยวครับ ก็จะช่วยเพิ่มนะครับการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจในท้องถิ่นได้อีกด้วยครับ ถ้าเรามาดูถึงการออกแบบนะครับของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้นะครับ ก็จะพบว่าผมยกตัวอย่างครับท่านประธานนะครับ อย่างเช่นงบนะครับยกระดับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวนะครับสู่ความ เป็นคุณภาพวิถีไทยนะครับห้าร้อยหนึ่งล้านบาทผ่านงานเทศกาลต่างๆครับเช่นงานเทศกาล World Water Festival นะครับซึ่งงานประเพณีแห่เทียน พรรษาที่อุบลราชธานี นะครับเทศกาลยี่เป็งที่เชียงใหม่นะครับ เทศกาลเหล่านี้ครับคาดว่าจะก่อให้เกิดรายได้มากถึง สองพันสองร้อย ล้านบาทนะครับกิจกรรมเหล่านี้นอกจากจะส่งเสริม ภาพลักษณ์ความเป็นไทยอัตลักษณ์ความเป็นไทยแล้วนะครับยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่อีกด้วยครับ อีกหนึ่งตัวอย่างความสำเร็จครับในการจัดสรรงบประมาณประเภทเดียวกัน นะครับท่านประธานเราจะเห็นได้จากการจัดสรรงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของรัฐบาลท่านแพทองธารชินวัตร ที่มีนโยบายครับมุ่งส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศเป็นจำนวน สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทนะครับซึ่งนำไปใช้ครับ คืนเงินให้กับภาพยนตร์ที่เข้ามาถ่ายทำในประเทศนะครับโดย ยกตัวอย่างเช่นซีรีส์ดังครับอย่าง The White Lotus ซีซั่นสาม นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณส่วนนี้นะครับแล้วก็ได้นำคณะมาถ่ายทำนะครับในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเมืองไทยนะครับเช่นเกาะสมุยภูเก็ตแล้วก็กรุงเทพมหานครครับ ผลของนโยบายนี้ครับผมยกตัวอย่างหลังจากที่ซีรีส์ออกอากาศครับ on air นะครับโรงแรม Four Seasons Resort สมุยเนี่ยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งสถานที่ในการถ่ายทำนะครับมียอดจองห้องพักมากถึงเพิ่มขึ้นนะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามีเม็ดเงินครับจากการลงทุนของบริษัทภาพยนตร์เนี่ยที่หมุนเวียนอยู่ในเศรษฐกิจไทยนะครับเพิ่มขึ้น เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับโดยการจัดสรรงบประมาณในรอบนี้ครับ ตัวผมเองเนี่ยก็เชื่อว่าเราจะสามารถนะครับผลิตซ้ำความสำเร็จได้อีกครั้งผ่านงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เพราะอะไรครับ เพราะเราเคยทำสำเร็จมาแล้วไงครับ ท่านประธานครับ โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หนึ่งร้อยสี่ ล้านบาท เราใช้งบประมาณส่วนนี้ครับเพื่อยกระดับ Wellness Center นะครับให้กลายเป็น แหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ แล้วก็สร้างระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชนครับ กระจายรายได้หลายๆกลุ่มครับ สร้างโอกาสการจ้างงานนะครับให้กับชุมชนในภาคบริการด้านสุขภาพ เช่นอะไรครับ เช่นนวดไทย ร้านอาหารเพื่อสุขภาพ รวมถึงการสร้างโอกาสครับ ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ wellness นะครับ เช่นสมุนไพร ผ้าทอนะครับ และของใช้จากธรรมชาติด้วยครับ โครงการนี้ครับยังจะช่วยเป็นช่องทางสำคัญในการสร้างรายได้เสริมให้กับชุมชนได้อีกด้วยครับ ในเรื่องความปลอดภัยครับท่านประธาน ถ้าเราดูจากงบ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยนะครับ ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับ มีการ โครงการส่งเสริมความปลอดภัยด้านการท่องเที่ยวนะครับ งบประมาณ สามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญครับในการยกระดับการท่องเที่ยวไทยนะครับ แล้วก็เพิ่มความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติครับ นอกจากการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วนะครับ การพัฒนากีฬาในประเทศเนี่ยนะครับ ก็ถือเป็นอีกมิติหนึ่งครับ ที่รัฐบาลให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นครับการวางระบบ การพัฒนาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ทั้งในด้านการสรรหานักกีฬารุ่นใหม่ การเสริมสร้างศักยภาพ ความพร้อมนักกีฬาในทุกระดับครับ เพื่อให้สามารถแข่งขันและประสบความสำเร็จในระดับนานาชาตินะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลก็ยังส่งเสริมการจัดกิจกรรมการแข่งกีฬาที่ช่วงเชื่อมโยงครับกับการท่องเที่ยว ก็เช่นกีฬาเชิงวัฒนธรรมนะครับ การแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ เพื่ออะไรครับ เพื่อยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศ แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในระดับพื้นที่ด้วยครับ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับได้จัดสรรงบประมาณเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทนะครับ เพื่อพัฒนานักกีฬาที่มีศักยภาพ เตรียมความพร้อมครับสำหรับการแข่งขันในระดับนานาชาตินะครับ แล้วก็พร้อมทั้งผลักดันให้สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ แล้วก็สมาคมกีฬาในระดับจังหวัด มีระบบการบริหารครับ จัดการอย่างเป็นมาตรฐาน ยกระดับศูนย์กีฬาแห่งชาติครับ ให้ครบวงจรนะครับ ทั้งในด้านอุปกรณ์ บุคลากร และก็ระบบสนับสนุนครับ เพื่อพัฒนา นักกีฬาครับ ให้ประสบความสำเร็จ ในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติครับ หนึ่งอีเวนต์ครับ ที่ผมได้กล่าวไปแล้วครับ วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ สองพันยี่สิบห้า ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ นะครับ ก็ยังเป็นอีกส่วนหนึ่งครับ ที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไทยนะครับ โดยอีเวนต์นี้ครับ คาดว่าจะก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนในภาพรวมกว่า แปดพันห้าร้อย ล้านบาท อีกหนึ่งตัวอย่างครับท่านประธานการที่เราเป็นเจ้าภาพการจัดแข่งขันกีฬา จักรยานยนต์ระดับโลกนะครับ MotoGP ใช้งบประมาณไป หนึ่งร้อยห้า ล้านบาทนะครับ ปีนี้ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้เข้าชมมากถึง สองแสนสองหมื่น คนครับสร้างรายได้หมุนเวียนนะครับกว่า ห้าพัน ล้านบาทครับ ท่านประธานครับภายใต้บริบทของเศรษฐกิจโลกนะครับซึ่งยังคงส่งผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ รัฐบาลครับได้ตระหนักถึงความจำเป็นนะครับเร่งด่วนนะครับในการฟื้นฟูและขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ผ่านกลไกการท่องเที่ยวครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหลักที่มีศักยภาพสูง นะครับในการสร้างรายได้การจ้างงานนะครับการจัดสรรงบประมาณในโครงการต่างๆนี้ครับ เป็นการลงทุนที่เรามุ่งหวังผลในระยะยาว มีเป้าหมายครับในการยกระดับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับพื้นที่ เพื่อเพิ่มรายได้ครับให้กับชุมชนและก็สร้างโอกาสการจ้างงานที่มั่นคง ให้กับพี่น้องในท้องถิ่นครับ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยนะครับได้ดำเนินบทบาทเชิงรุก ในการขยายตลาดทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ โดยเน้นครับการรักษาฐานนักท่องเที่ยวเดิมควบคู่ไปกับการพัฒนาตลาดใหม่และยกระดับคุณภาพของนักท่องเที่ยวนะครับที่กลุ่มที่มีศักยภาพในการใช้จ่ายสูง ขณะเดียวกันครับการจัดกิจกรรมระดับนานาชาติ เช่นการแข่งขันมวยไทยมอเตอร์สปอร์ตนะครับก็ไม่ใช่เป็นการแค่ส่งเสริมนะครับความภาคภูมิใจ ที่ทำอยู่แค่ระดับ ประเทศเท่านั้นแต่หากเรายังมีบทบาทครับสำคัญในการส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศครับในเวทีโลก ดึงดูดนักท่องเที่ยวครับจากต่างประเทศให้เข้ามาสัมผัสอัตลักษณ์ความเป็นไทย และที่สำคัญครับวัฒนธรรมไทย ทั้งหมดนี้ครับท่านประธานมันสะท้อนให้เห็นนะครับถึงการใช้นโยบาย ด้านการท่องเที่ยวในฐานะเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อรับมือครับกับความผันผวนกับของเศรษฐกิจในระดับโลก พร้อมกับวางรากฐานครับสู่การพัฒนาเศรษฐกิจที่มั่นคง จากภายใน และแน่นอนครับ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ของพี่น้องประชาชนชาวไทยครับขอบคุณครับท่านประธาน